เธอบอสฝันจริงๆนะ ตอนแรกอะคิดว่าแกนั้นเพราะแกว่า ฝันอีหลีแม่พะนะ บอสแหม ทุกคนตอนแรกอะคือ จะเล่าให้ฟัง เมื่อวานอะพากันเป็นอะไรไม่รู้ พอกลับจาก ปกติอะ ปกติเวลาเดินทางใช่ไหมบอสแกจะงีบแป๊บๆแล้วแกก็จะตื่นมาเช็คหน้าโซเชียล มาดูลูกๆว่าใครลงอะไรบ้างโซเชียลมีความเคลื่อนไหวยังไงแล้วก็มาคิดแผนกันบนรถใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เมื่อวานเป็นไรไม่รู้ทุกคน กับข้าวบ้านแม่โอแซบแหงมั้ง หลับ พากันหลับเกือบตลอดทางเลยเป็นวันแรกเป็นปรากฏการณ์แรกยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ้า ทำไมถึงหลับแบบหลับยาวหลับสนิท ตื่นมาเพิ่นก็เลยโพสต์นั่นน่ะเพิ่นฝันนี่หลีทุกคนฝันว่ามีลูกซื้อน้องบีทพะนะ ใช่ ที่เมื่อวานที่บอสหายไปเลยที่บอสหายไปเลยน่ะทุกคนคือแกนอนหลับ แล้วมันไกลไง <coughs> จากปักธงชัย <coughs> ปักธงชัยมายโสธรอ่ะ มัน4 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ5 ชั่วโมง ก็เลยแบบว่าไกลมาก แล้วแกก็หลับเลย พวกแม่ลงปั๊มแกก็ไม่ลงนะแกหลับเลยก็เลยงงว่าเอ้า คือหลับดีแท้ ก็เลยตื่นมาก็เลยรู้อ๋อหลับแบบหลับสนิทก็เลยฝัน ว่ามีน้องบีดพะนะ ก็เลยถามบอสบอส บอสฝันนี่หลีบอ ฝันนี่หลีว่ามีลูกซื้อเบสพะนะเอ้ยซื้อบีดพะนะ ก็เลยไม่กล้าถามต่อก็เลยเขินก่อนก็เลยแซวบอกว่า ถ้านอนอีกจะไม่ได้อีกคนบอกบอส บีสแล้วก็เป็นเบรกบอก อ๋อเมื่อวานเขาวิดีโอมาหากันด้วย กับดีเจมะตูม เหมือนน้องเบสไปถ่ายรายการ <laughs>
ใครจะปอกเปลือกบ่ แอปเปิ้ล เอา
น้องเบสไปถ่ายรายการกับดีเจมะตูมก็เลยวิดีโอคอลหากัน ตอนช่วงก่อนคอนเสิร์ต ทุกคนฟังไปด้วยถ้าใครยังไม่มีสินค้าตัวไหนกดได้เลยนะ ปักหมด ยาดมฟินแหง ดมแล้วฟินจริงๆไม่ได้โม้ สโลแกนใหม่ บอสชอบสโลแกนนี้ <laughs> พี่เลี้ยงน้องบีทเต็มไปหมดเลย
เอามีคนอยู่เนี่ย โทรศัพท์ ตัวหอย นี่เหรอ
นัตตี้ตื่นแล้ว พี่วันสวัสดีค่ะ นัตตี้ตื่นแล้วนัตตี้ไปอันนี้
ไกลไปแล้วต่อไป
นัตตี้ไปซื้อวอลเราต้องใช้วอลแดงอยู่หลังเวทีค่ะ อุ้ยขอบคุณมากยาสีฟันมาแล้วทุกคนหลังจากที่รอ อยากเลี้ยงหลานแล้วอยากเลี้ยงน้องบีทแล้วใช่ไหม พี่เลี้ยงน้องบีทเต็มไปหมดเลย
ตัวหอยไหมตัว แฟน
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นค่ะ เมื่อวานเขาวิดีโอคอลถามกันนั่นแหละ แล้วก็คุยเหมือน คุยสัพเพเหระก็เลยถามเรื่องความฝันด้วย น้องเบสก็เลยถามว่าฝันจริงไหมบอกแล้ว ฝันจริงๆ หรือ บีทต้องเข้าให้บอสไลฟ์สดไหมนี่ เป็นพรีเซนเตอร์ไหมนี่ น้องเบสอ่ะไม่น่าจะได้มาขอนแก่นเร็วๆนี้ แต่บอสอ่ะจะได้ไปกรุงเทพเร็วๆนี้อยู่ มันจะมีงานที่กรุงเทพไง น่าจะได้เจอกันทุกคน เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกคน เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นทุกวันนั่นแหละทุกคนจริงๆเพราะเขาคุยกันทุกวัน แต่ไม่รู้สถานะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร ไม่คาดหวังแค่โมเมนต์ดูเขาคุยกันยิ้มกันมีความสุขก็ดีใจแล้วทุกคน FC น้องยูริมีข่าวดีนะ ข่าวดีแบบว่าเป็นผลพวงมาจากพลังแม่ๆทุกคนนี่แหละ ทำให้น้องมีข่าวดีนี้ วันที่1วันที่31น่าจะรู้เรื่องประกาศ รักค่ะรักน้องเบสนะคะ อร่อย โป๊ะมาค่ะพี่กิมบอก <laughs> เป็นครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกของยูริ ก็คือพอ เสร็จงานวันที่31ที่นครปฐม แม่แซมต้องพายูริไปนอนบ้านนางสิทธิ์ ยูริพูดเก่งใช่ ตื่นเต้นรอเลยทุกคน เป็นข่าวดีจริงๆและเป็นข่าวดีที่ฮิวใจ FC ทุกคน เพราะข่าวดีนี้เป็นผลจากพลังของ FC ทุกคน ตื่นเต้นไหม หิวส้มตำมากินนะคะทุกคนอยู่นะออฟฟิศ31น่ะพอจริงๆวันที่1อ่ะมีงานที่นครพนม แต่แม่แซมไม่แน่ใจว่า31อ่ะพอเราเสร็จงานแล้วอ่ะบอสจะบินนครพนมไหมกำลังเช็คไฟบินกัน แล้วทีนี้ อ๋อลืมปักครีมทาผิวเดี๋ยวปักให้นะ ปักทุกอย่างเลย ที่ ครีมทาผิวมันมีแต่เวอร์ชันเป็น3หลอดอ่ะทุกคน ขอบคุณค่ะพี่แสง บักทองของแม่ใช่แล้ว มีข่าวดี ระยองเดี๋ยวแม่แซมเช็คอีกทีหนึ่ง ย่านนอนใช่เขียววังลาพี่วัน ต้องดีใจมากๆวันที่1เตรียมตัวเลย พี่พลอยพี่โพลี่เดี๋ยวแม่แซมเช็คกับพี่โบ๊ทอีกทีหนึ่งนะ สั่งแล้วเซรั่มใช้เลยพี่พัชชา ใช้แล้วหน้าไม่เหี่ยวลดริ้วรอยแล้วก็ชะลอริ้วรอยไม่ต้องพึ่งโบท็อกยากถ้าใช้เป็นประจำ ซีรีส์เรื่องใหม่อีกเรื่องอ่ะมีแน่นอนเจาะคิวถ่ายต่อกันเลย เขากำลังดูว่าเป็นละครหรือเป็นซีรีส์นะอันนี้ของน้องยูริ เขามีอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นข่าวดี แบบว่าเป็น พอแม่แม่ทุกคนอ่ะพอพลังแม่แม่ทุกคนทำให้น้องได้รับข่าวดีนี้ ยัง บอกไม่ได้หรือว่าบอกได้ก็ไม่แน่ใจนั่นแหละ ยูริมีไลฟ์กับพี่ไผ่ สิ้นเดือนนี้ด้วย บอสยังไม่ตื่นทุกคนบอสน่าจะเหมือนตื่นแล้ว เห็นทักมาในกลุ่มรถตู้หันษาแล้วนะคะบอสน่าจะตื่นแล้ว ฝันอีกบอน้องมื่อนี้จะได้ลูกซื้อว่าอีหยัง วันนี้จะได้ลูกชื่อว่าอะไร ใช้2เซตแล้วเซรั่มรูขุมขนใช่รูขุมขนกระชับขึ้นจริงๆค่ะ แล้วหน้าไม่มันเลยเนาะ เป็นหน้าชุ่มชื้นหน้าไม่แห้งหน้าหนาวแล้วทุกคนต้องเอาไปใช้นะน่าจะไม่แห้ง อุ๊ยขอบคุณใจนะคะ พี่ดารณีน่ารักตลอดเลยขอบคุณมากค่ะ สั่งแล้วพี่สุปิยาบอก โพสต์เดียวลุ้นทั้งวงการ <laughs> ตามหาน้องบีท ขอบคุณใจส้มพี่นัน บอสฝันจริงทุกคน ก็เลยยังงงว่าทำไมหลับลึกจัง เมื่อวานน่ะปกติบอสจะมีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลใช่ไหม เมื่อวานเป็นวันที่บอสเคลื่อนไหวทางโซเชียลหน่อยมากเพราะว่าบอสนอนหลับตลอดทางเลย อุ๊ยขอบคุณค่ะน่ารักมาก ยังไม่ใช่รางวัลที่โหวตอะไรเลย แต่นี่เป็นข่าวดีที่แบบ เป็นผลพลอยได้อ่ะ เป็นผลพลอยได้ที่แม่พลังของแม่ช่วยกัน รอดูเลย แล้วเป็นอะไรที่แบบใหม่ที่น้องไม่เคยได้รับเลย สั่งเซรั่มแล้ว5เซต หู พี่นรุมนขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย พี่น้ำทิพย์ ขอบคุณมากมากค่ะ มันจะหน้าหนาวแล้วเอาไปใช้ได้เลย จริงๆแม่แซมอายุ40แล้ว แต่หน้าเด้งดึงดัง จริงๆมันจะมีริ้วรอยนะ แล้วรูขุมขนจะกว้างมาก แต่อันนี้รูขุมขนกระชับ แล้วก็แบบสิวฝ้ากระ แทบไม่เป็นสิวเลยทุกคนใช้เป็นประจำ เกือบเป็นหวัดทุกค่ะ แต่ก็เดี๋ยวมียาให้บอสอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเด้อ สั่งให้ลูกชายใช้หน้าดีมาก อุ๊ยขอบคุณนะคะ คิวมากรุงเทพนี่ไงคะ31นี้เจอกันที่นครปฐมเลย เชียงใหม่หนาวแล้ว อุ๊ยพี่ปอสวัสดีเจ้า ใช่ เป็นมาวันสองวัน เดี๋ยวจะคุยเรื่อง energy ค่ะ ไม่ต้องกังวลเด้อ เดี๋ยวแม่แซมคุย <laughs> เมื่อวานน้องเบสอัดรายการทุกคน สั่งยาสีฟันจ้าพี่คิมน่ารักเสมอขอบคุณนะคะ รังสิตอะมีกินซ่ารังสิตทุกคน ขอบคุณค่ะใช้ตลอดอุ๊ยขอบคุณมากๆถ้าหมดแล้วก็ค่อยว่ากันแสดงว่าหน้าต้องดีมากเลยใช่ไหมถึงใช้ติดใจ สั่งยาดมให้ครบร้าน <laughs> น่ารักกันทุกคนเลย ได้ ไปค่ะ30 31ไปด้วย <laughs> เดือนหน้ากรุงเทพเยอะเลยเตรียมตัวนะคะ เออหรือว่าห่มผ้าห่มสีชมพูผืนนั้นก็เลยหลับฝันดี ตื่นมามีลูกเฉยเลย <laughs> วันนี้บอสเรียกประชุมเคลียร์กันเรื่องไมโครโฟน สคริปต์คิวไฟต่างๆนานา ทุกคนแม่แซมอยู่ได้อีก10 นาที เดี๋ยวบ่าย 2ต้องไปเคลียร์แล้ว เพราะว่าส่งรองเท้าให้บอสซักทุกคู่เลย เพราะก่อนหน้านั้นงานโคลนเยอะมาก ก็เลยเดี๋ยวต้องส่งร้านทำสปานะคะ เดี๋ยวเขาจะมาบ่าย 2แล้วก็เดี๋ยวออกไปร้านตัดชุด พี่แพทขอบคุณมากนะคะ เมื่อวานบีบีไม่เคลื่อนไหวเลย เคลื่อนไหวดีทางสะเทือนวงการ พ่อน้องบีทกำลังตื่นทุกคน เด็กๆไม่ได้มีไมค์ทุกคนนะคะ บางคนใช้ไมค์กลางค่ะ <laughs> บรีสแปลว่าสายลมที่พัดเบาๆ แม่แซมทำเป็นเหมือนเลขาค่ะทำทุกอย่าง หัวจรดเท้า คลิปแม่แซม <laughs> หลายเดือนแล้วนะตั้งแต่เปิดฟินขับแรกๆเลยค่ะ
ที่ไหนมันมาหาหน่อยนะแล้วออกมาให้ แล้วก็เราออกให้แล้ว
ยูริหนอนชาเขียว ขอบคุณนะคะพี่กระต่าย ขอบคุณมากๆ หน้าหนาวแล้วทุกคนเอาไปใช้เลย หน้าเราจะไม่แห้ง หน้าจะชุ่มชื้น แล้วมันเป็นอะไรที่เข้มข้นแต่ซึมเร็วมาก อันนี้ก็งง เป็นผลิตภัณฑ์ของบอสนี่แหละ ในตะกร้ามีแต่ของบอสกับของน้องเบส
300ไม่สอง
ได้ดูแน่นอนพี่กวางได้ดูแน่นอน
300
ใช่บอสรับฟังแล้วก็แก้ไขค่ะวันนี้ประชุมใหญ่เลย นะคะยาดมฟินแฮงสมชื่อจริงๆยาดมฟินแฮงดมแล้วฟินไม่ได้โม้
เกิด
แม่แซมก็มีไว้ทุกคน
เจ้ายังบ่ไปประตูน้ำทิ้งเครื่องมาบ่
ใช่ได้เลยช่วงเต้ยลาเนาะตอนนี้อยู่ขอนแก่นค่ะแล้วก็เดี๋ยววิ่งเคลียร์ของกับปฏิบัติภารกิจ สั่งเซรั่มแล้ววันนี้ได้รับยาดมอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะที่อุดหนุน <laughs> เราคือหนึ่งในล้านชิ้นแรก สู้ค่ะ สั่งเซรั่มแล้วขอบคุณพี่แก้วนะคะไหวอยู่ค่ะไม่เหนื่อยสนุกทำกับงานที่เรารักทำไปแล้วก็ยิ้มทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่สั่งกัน แม่แซมน้องบีชื่อน่ารักดีใช่แล้ว เสียงดีมากจ้าขอบคุณพี่ปุ๊บด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆน่าจะเข้าขอนแก่นค่ะไม่ได้พัก เพราะว่างานอยู่ใกล้กันกับออฟฟิศเดี๋ยวเด็กๆกลับมานอนขอนแก่นค่ะทุกคน แม่แซมฝากเรื่องยาดมหน่อย อ่ะได้เลยโอเค เดี๋ยวจะเคลียร์กับทางน้องเลขาให้คุยกับทางโรงงานให้นะ เพิ่มผ้ากองเนาะ โอเคได้เลย สั่งเซรั่มแล้วพี่ทองระดาขอบคุณนะคะ ทานอิ่มแล้วค่ะทุกคน <laughs> เกือบหมดแล้วอิ่มแล้วทุกคน